ข่าวดีแชร์ได้
ปิ้งไก่ข้าวเบือ จังหวัดเพชรบูรณ์ 1 จังหวัด 1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่น ของดีประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้จะพามารู้จักกับเมนูปิ้งไก่ข้าวเบือ เป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารถิ่นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ชวนให้ลิ้มลอง และเป็นเมนูที่กำลังจะเลือนหายไป เพราะหาทานยากมาก
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้พามากินปิ้งไก่ข้าวเบือ ใครที่มาเพชรบูรณ์จะไปหล่มสักต้องห้ามพลาดนะจ๊ะสำหรับเมนูนี้อาหารพื้นบ้านที่เป็นเอกลักษณ์ของบ้านบุ่งน้ำเต้าทำจากข้าวสารเหนียวแช่น้ำนำมาบดผสมเครื่องแกงทาบนชิ้นไก่ ปิ้งจนสุกทานกับข้าวเหนียวหรือข้าวหลามเข้ากันยิ่งนักรถซื้อได้เลยจ้า
ปิ้งไก่ข้าวเบือ บ้านบุ่งน้ำเต้า ตำบลบุ่งน้ำเต้า อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นอาหารพื้นบ้านที่เป็นเอกลักษณ์ของบ้านบุ่งน้ำเต้า ใครไปเพชรบูรณ์ต้องไปชิม ส่งกลิ่นหอม รสจัดจ้าน น่ารับประทาน